ตันทำหน้าอกไซส์ 500 CC ค่ะแล้วมันเกิดคล้อยลงมาเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เยอะค่ะแล้วทำเหนือกล้ามเนื้อมันทำให้เหมือนคนมีลูกแล้ว สวัสดีค่ะตาลค่ะวันนี้วันที่ 9 แล้วนะคะสำหรับการยกกระชับหน้าอกกับคุณหมอกมลค่ะตาลทำหน้าอกไซส์ 500 CC ค่ะแล้วมันเกิด คล้อยลงมาเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เยอะค่ะแล้วทำเหนือกล้ามเนื้อมันทำให้เหมือนคนมีลูกแล้วคุณหมอยกกระชับขึ้นไป 19 เซนค่ะตกแต่งหัวนมให้เหลือประมาณ 3.8 เซนค่ะแผลเย็บสวยมากเลยค่ะอันนี้แค่วันที่ 9 นะคะรู้สึกได้เลยว่ายังไงก็ไม่มีแผลเป็นทั้งคีลอยด์แล้วก็รอยแผลเป็นยังไงก็หายค่ะตอนเช้านะคะทุกวันที่ตื่นมาค่ะแกะ support bra แล้วก็มองดูหน้าอกดูแล้วภูมิใจมากเลยค่ะเมื่อเช้าส่องกระจกประมาณ 30 นาทีเลยค่ะภูมิใจมากแล้วขอขอบคุณหมอกมลมากๆเลยค่ะที่ทำให้ตาลได้มีหน้าอกที่ตั้งแล้วก็ไม่หย่อนคล้อยเหมือนอันครั้งก่อนนะคะพูดถึงตอนที่เข้าไปห้องผ่าตัดนะคะรู้สึกว่าปลอดภัยมากค่ะเพราะห้องผ่าตัดมีมาตรฐานดีมากค่ะแล้วก็พยาบาลทุกคนในห้องผ่าตัดใจดีมากๆค่ะนอนที่นี่นะคะ3 วัน 2 คืนค่ะรู้สึกว่าการบริการที่นี่ประทับใจมากเลยค่ะพยาบาลดูแลตลอดเวลามีการวัดความดันวัดไข้ตลอดฝากถึงคุณแม่หรือว่าสาวประเภท2นะคะที่เสริมหน้าอกมาแล้วผิดพลาดหรือว่าอยากกระชับแล้วก็หรือว่าอยากทำให้ไซส์มันเล็กลงนะคะตอนนี้เทรนด์กำลังมาเลยค่ะให้มาปรึกษาคุณหมอกมลได้ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมลนะคะไม่ต้องกลัวค่ะไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะตื่นมาแล้วก็มีหน้าอกที่สวยแล้วก็ยกกระชับแล้วก็เหมือนมีเนินนะคะตามเป็นคนไม่มีเนินหน้าอกมาก่อนเลยทุกวันนี้ มองหน้าอกตัวเองแล้วรู้สึกรักแล้วก็ภูมิใจมันมากเลยค่ะ